บีม ดูน้องบีมหยิบลูกบอลลงมาเล่น บีดูลูกดิ
แล้วกำลังเก็บอยู่ ไม่เอาครับลูก
บีมห้ามเล่นลูกไม่เอา
อยากกินกล้วยตาก
มาซื้อหนมเร็วจะกินหนมเมาเนี่ยเดี๋ยวก็ล้มทับลงมาหรอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา น้องบีม ไปกินไส้กรอกกินหนมเดี๋ยวหลังพาป้าไม่พาเข้าเลยนะพูดไม่ฟังอะ
จะเอาเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องเอาไปที่บ้านมีลูกบอลนะ
นี่
ไปเลย
ช็อกโกแลตเอาไหน
อีกแยะอันนี้แยะ
นี่ซื้อไปไว้ไปโรงเรียนอันหนึ่งเอาสตรอเบอรี่ดีกว่าเพราะว่าเขาก็ซื้อ 5 บาท
เขากินเหรอ
เอาสตรอเบอรี่ไหมเอาไว้ไปโรงเรียนเนี่ยเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเพื่อตอน
โหบีมอันนั้นไม่อยากให้เอาไปเลยกินหนมหมี่ไป
วันจันทร์ไม่มีขนมกินอ่ะ น้องมีอันนี้ป่ะ
เอออันนั้นดีกว่า ไส้กรอกเท่าไหร่อะครับ
คู่ละ22ค่ะ
คู่22
ไม่มีโปรอะไรใช่ป่ะ ก็ซื้อ อ๋อคู22
นี่ไส้กรอก1แถม1
ตอนนี้
ไม่เอาแล้วลูกบอลยังไม่เอา
เออลูกบอลมันต้องเอาไป
วันนี้ต้อง
ซื้อขนมกินดีกว่า